สวัสดีครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับวันนี้ครับก็กลับมาอีกครั้งครับการเปิดซองการ์ดโปเกมอนนะครับนี่ฮะก็จะเป็นการ์ดชุดใหม่แล้วนะครับก็คือชุดของเจ้าแห่งกาลเวลาครับแล้วก็จอมายาผ่ามิตินะครับก็จะเป็นร่าง origin ครับหรือร่างดั้งเดิมของเดียนก้าแล้วก็พาวเกียนะครับบอกเลยครับว่าผมไม่คิดว่าสองร่างนี้จะออกมาเป็นรูปแบบการ์ดเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าตัวของเกมเนี่ยมันเพิ่งออกมาช่วงของเอ่อต้นปีนะฮะโอเควันนี้เราจะมาเปิดกันนะครับแต่ผมจะมาเปิดกล่องไหนผมจะมาเปิดเจ้ากล่องนี้ก่อนเลยครับนี่ฮะจอมมายาผ่ามิติ ผมชอบชื่อจังเลยครับเก็บกล่องนี้ก่อนนะฮะเอาไว้เปิดกันในครั้งหน้านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวางวันจำหน่ายครับของสองชุดนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปหาซื้อกันได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเมื่อแกะกล่องชุดนี้แล้วครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการแข่งขัน World นะครับของประเทศไทยนะครับก็สามารถเอาชุดนี้ไปแข่งได้วันนี้ผมจะมาเปิดเจ้ากล่องชุดนี้กันครับว่าจะได้อะไรบ้างกล่องชุดนี้ครับผมเคยเปิดไปแล้วครับในช่องของ Pokemon Thailand Official นะครับเพื่อนๆน่าจะได้ดูกันไปแล้วครับสัดส่วนใหญ่ครับว่าผมเปิดได้อะไรนะฮะ บอกเลยว่าเฮงๆครับ เพราะว่าผมเปิดอันก่อนเนี่ยผมได้ทองนะครับแต่ว่าที่เปิดได้ทองครั้งนั้นน่ะมันยังไม่สุดครับมันยังไม่ที่สุดของชุดนี้ครับวันนี้ครับผมจะเปิดกล่องชุดนี้ให้มันเป็นที่สุดกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งกล่องชุดนี้เนี่ยตัวหลักๆนะครับนั่นก็คือ คายครับคายครับตัวเอกตัวนี้ครับไม่ใช่ตัวเอกเขาเรียกเป็นตัวละครหญิงตัวละครหนึ่งครับที่อยู่ในโปเกมอนภาค Legends Arceus นะครับก็จะเป็นชื่อว่าคายเป็นแบบ เอส อาร์ เท่านั้นนะครับโอ้ราคาในญี่ปุ่นประมาณ หกพัน บวกเลยอะแต่ที่ไทยไม่ทราบนะฮะไม่ทราบโอเคมา มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ นอกจากจะมีคาย เอส อาร์ แล้วนะครับก็จะมีถึงเอ่อจี้ทองนะครับเป็นจี้ทองแล้วก็มีตัวของเอ่อเพาเกียร์นะครับเป็นเพาเกียร์ทั้ง เอ่อทองแล้วก็เพาเกียร์ V แบบ เอ เอ นะฮะรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นอืมน่าจะเป็นคายครับเป็นแบบลุงอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ครับเรามาเล็งแค่พวกนี้ก็พอครับถ้าเกิดได้ก็ถือว่า แจ่มเป็ดครับไปดูกันเลยครับวันนี้ผมจะเปิดทีละสองซองกันเลยดีกว่านะครับอืมเปิดคู่ครับมันก็ต้องได้คู่ครับ <sighs> หวังว่านะฮะหวังว่ามาฮะ เปิดมาครับได้เออ ซี เอ็ม ซี พลังงานนะครับยุกซี่นะครับโมคุโร่ครับแล้วก็เมเลซี่และปิดท้ายด้วย ฮิซุยจูนิเปอร์ครับเยี่ยมมากครับจูนิเปอร์เปิดให้อย่างนี้ครับผมต้องได้แน่นอนผมว่าชุดนี้ครับน่าจะทำให้หลายคนครับเสียทรัพย์เยอะขึ้นนะครับแม่งออกติดกันเยอะจริงๆฮะเนโคล่าครับที่แท้ก็ฝันไปฮะไม่ฝันครับอันนี้ของจริงใช่ไหมครับโทเกปี้สัมผัสแห่งความสุข เอาละครับหลังการชุดนี้ครับสัมผัสแน่นอนว่าความสุขครับโอ้ สัมผัสแห่งความสุข เอาละ ออกคือออกคืออยู่นะ มันจะออกใบสองชุดแรกเลยเหรอ เฮ้ย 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 เหลือง เหลือง เหลืองเป็นลายอื่น ไม่ใช่ V ไม่ใช่ V Max และใบนั้นก็คืออ่ะ อ่ะ โถ่เอ้ยไอเราก็เห็นขอบตรงเนี้ย เออ ไอเราก็คิดว่ามันจะ ลายอะไรวะ โอ้ไม่ใช่ครับ ไม่เงยหลอกตัวเองครับ เอาใหม่อะเอาใหม่ บ้าจริงสัมผัสแห่งความสุข ช่วงนี้การ์ดโปเกมอนออกติดกันนะครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ เรื่องที่ดีมากครับ เพราะว่าทุกคนให้ความสนใจกับการ์ดโปเกมอนค่อนข้างเยอะนะครับ ออกไปขายหรือเปล่าไม่ทราบนะ <laughs> อืม มาฮะ อ่า เป็นโทชิครับ อันนี้ก็เสียงแห่งความสุขครับ เมื่อกี้สัมผัส อันนี้เสียง มาฮะ มาอักนอมาครับ ลิงกุมะนะครับ โดมิลเลอร์ฮะ ขาวจั๊วครับ เลจิไอครับ อ่า มาดูกันที่อีกซองนึงก็ซองที่สี่นะครับ มาฮะ เปิดแบบเร็วมากฮะเนี่ย เริ่มเปิดช่ำชองนะครับ หลังจากที่เปิดตั้นไป ไม่ใช่ตั้นอันนี้นะ ไมกาครับ ดำครับ V ครับ V V อะไรฮะ ธาตุไฟเหรอ ฮิทานชัวร์ออก ฮิทราน V ครับ โอเค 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 ไม่ได้ดีใจครับ ไม่ได้ดีใจนะเนี่ย ไม่ได้ดีใจ มาฮะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ เฮฟวี่บอลแห่งฮิซุยนะครับ แกหลอบเผาไหม้ครับ มารุ่นใหม่ ทิปเปิลดรอ สามสเต็ปแน่นอน สามสเต็ปแน่นอน ขาวครับ มาเกียน่าฮะ โอเคครับ มา สองที่หกครับ กาจิกุมะครับ นี่เป็นร่างพัฒนาของลิงกุมะนะครับ ในภูมิภาคฮิซุยนะฮะ ไมกะครับ คารานาคุชินะครับ สาดน้ำครับ อุ้ย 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 เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ ผมเห็นนะครับ ผมเห็น สีแดงเหรอวะ ไม่เอาแล้วนะ เพิ่งเปิดได้ตะกี้เอง เฮ้ย มัน มันเหมือนจะเป็น V Max นะผมว่า เอามาครับ ออก ไม่ต้องออกมาแล้วนะ ไม่ต้องออกมาแล้วนะ เอส อาร์ ก็ไม่ต้องออกด้วยไอ้คู่เนี้ย อ่ามาดูครับ มาครับ จอมมายาผ่ามิติจะได้ไหมวะเนี่ย <laughs> ขอสักคู่หนึ่งก็ยังดีถ้าเกิดมันไม่ออกอะไรที่แบบพีคๆกันนะ อ่ามาครับ วิหารชินโอครับ มารุมายฮะ นิวราฮิซุยครับ อีวีครับ วิวัฒนาการ วิวัฒนาการสั่นพ้องครับ วิวัฒนาการสั่นพ้องครับ วิวัฒนาการสั่นพ้อง ไฟ โอ้ my god ออก จี๊ด บอกเลยว่าจี๊ด โอ้โห คุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะ คุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้ ทำไมเห็นครั้งก่อนผมเปิดทองแล้วแบบ จะลงกันที่บล็อกชุดนี้เลยใช่ไหม โอ้ นี่แบบ เอส อาร์ ครับ แล้ว แล้วผมยังพูดด้วย โอ้ เสียใจ เสียใจอย่างหนัก ผมก็คงไม่เหลืออะไรแล้วครับสำหรับการลุ้นคายนะครับ หรือว่าจะเป็นของทองนะครับ โอ้ เครียดเลยครับ มา เอางี้ ผมขอลุ้นเลยครับ ผมขอพาวเกียร์นะครับ V แล้วก็ V Star นะครับ แบบดั้งเดิมนะ เออ แค่นั้นเองครับ ขอสักชุดหนึ่งก็ยังดีเนาะ มาครับ Golduck Topi ครับ สัมผัสความสุขครับ ผมไม่เชื่อเองแล้วฮะ ผมไม่เชื่อเองแล้วครับ คาราเมโลฮะ โอ้โห เจ็บใจมาก โคตรเจ็บใจเลย เจ็บใจแบบสุดๆอะ ไม่เคยเจออะไรแบบ triple draw ขนาดนี้ โอเค เออ มันก็ triple draw จริงว่ะ อ่ะ ได้แล้วครับ พาวเกียร์ดั้งเดิมแบบ V นะครับ นี่ เอาละ เหลือแค่ V Star ครับ V Star ไฮโซนะฮะ อักนอม โคทอยนะครับ เออ ซาจิมุชินะครับ แล้วก็ทาเทท็อปนะฮะ อ่า มาครับ มาดูกันที่ซองต่อไปครับ ชวับ โอโรทอกครับ อีวุย วิวัฒนาการสันพ้องครับ เลิฟคัสชุดคู่ครับ ชุดคู่ ขอพาวเกียร์ V Star นะครับ ออก โทษเลยเดฟ เฮ้ย แอบลุ้น แอบลุ้น มาฮะ เอาอีกแล้วเหรอ เอ็งออกมาอีกแล้วเหรอ โอโรทอก โอโรโบชิครับ อ่า เนโคล่าครับ ที่แท้ก็ฝันไปครับ ฝันไปจริงๆครับ ไม่ออกครับ ยังไม่ออก V Star นะครับ V นี่ยังมีโอกาสออกอยู่นะครับ ยังมีโอกาสออกอยู่ มาครับ ทาเทท็อปครับ เกนลอบ ลิงกุมะ เมเลซี่ ปุ๊บ อ้าว What the fuck? อย่างน้อย mission อันเล็กๆ น้อยๆ ที่ผมคาดหวังมันก็ยังสำเร็จนะฮะ นี่ฮะ พาวเกียร์ดั้งเดิม V Star นะครับ แล้วก็พาวเกียร์แบบดั้งเดิม V นะฮะ นี่ได้มาแล้วนะฮะ ก็คือไอความสามารถพลัง V Star นะครับ ของพาวเกียร์แบบดั้งเดิมเนี่ย ก็คือมันจะเป็นชื่อท่าว่า Star Portal นะครับ ก็หนึ่ง turn ฝ่ายเราครับสามารถเอาพลังงานน้ำครับ จากในหลุมนะครับ หรือกองทิ้งการ์ดสามใบครับ มาติดที่โปเกมอนน้ำครับ บนสนามฝั่งเรานะครับ ตามใจชอบนะครับ เกลียวคลื่นแห่งมิตินะครับ หกสิบ บวก Damage ครับ จะเพิ่มตามจำนวนโปเกมอนบน bench ของทั้งสองฝ่ายบริอ๋อ เอาสูตรคูณ โอเค โอเค เข้าใจแล้วครับ โอเคครับ ได้มาแล้วฮะ ไม่ใส่ซองครับ ไม่ใช่ทองครับ เดี๋ยวก็ใส่ เดี๋ยวใส่ เดี๋ยวใส่ อ่ะ ผมจะเปิดแบบรวดเร็วเลยครับ ผมรู้สึกว่าเราไม่น่ามีอะไรแล้วนะฮะ แต่ก็เซ็งกับฮิทรามากเลยนะฮะ วิหารชินโอนะครับ มันก็จะทำให้เอฟเฟกต์ของพลังงานพิเศษที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานทั้งสองฝ่ายครับ หายไปครับ แล้วก็เทียบเท่ากับพลังงานหนึ่งลูกนะฮะ อันนี้ก็เป็นการที่ดี โคดัก ฮิเมกุมะ มาคุโนชิตะครับ แล้วก็โอนิวรานะฮะ อันนี้เป็นชื่อ ชื่อของร่างฮิซุยร่างใหม่ ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่บน bench นะครับ พลังงานสลับหนีของโปเกมอนบนตำแหน่งฝั่งต่อสู้ของเราจะลดลงสองลูก อ๋อ เอาไว้หนีนี่เอง ฉันเกลียดเอง ฟอสซิลนะฮะ นิวล่า โคโรโกชิ เบโลเบลครับ อ่ะ ไม่มีอะไร มา ต่อไป แว่นตาเหนือชั้นนะครับ อ่ะ เนโคล่าฝันไปหรือเปล่าครับ มีอีกไหม โทเคชิครับ เสียงแห่งความสุขครับ โอ้ my god ทำไมรู้สึกว่ามันขาดทุนจังวะ เปิดครั้งนี้โคตรขาดทุนเลย ผมไม่คิดว่าจะเหลือแบบ นี่มันยังไม่ออกใบอื่นเลยนะ ยังไม่ออกนะ จะได้ว่ามันจะมีร่างสไตล์อีกร่างหนึ่งอะ ไอ้ร่างของฮิซุยนะครับ บาซากิริเนี่ย ต้องรีบเปิดกล่องชุดนี้นะครับ เดี๋ยวต้องไปจัดเด็กตีกับวินนะฮะ วินเขารอผมอยู่ ผมจะน่า น่า น่าจะเล่นพาวเกียร์แบบดั้งเดิมวีนะ เพราะว่าเปิดได้สีทองมา แสงสว่างความสุข โอเค ถ้าหาอีกคู่หนึ่งได้นะ ผมจะมีทั้งหมดสามคู่เลยทีเดียว อืม นิวล่าโดมิลเลอร์นะครับ โคดักปั๊บ ยาเลยูตันวีครับ ถือว่ามีแค่นี้วะพวกวีมันก็เลยแบบดูจำกัดไปหน่อยนะฮะ อีกแล้วครับ เรจิดาโก้นะฮะ เบลลิงกา โมคุโร่ ปั๊บ พลังงาน ซี เอ็ม ซี ครับ เป็นใบเก่านะฮะ จำได้ เคยออกสมัยพวกช่วงซันมูนมั้งนะฮะ ตัวตะคุณนะฮะ เลิฟคัสครับ โทเกปี้ สัมผัสความสุขอีกแล้วครับ บางรูไมล์ปั๊บ อีอัพ แจมมิ่งแอทแทค โอเค นี่ผมได้ V มากี่ใบแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามใบ เอส อาร์ หนึ่ง นะครับ V-Star V Max เลจิไอ ไมกะ มิดิดามะ ลิงกุมะ ปั๊บ บาซากิริ นี่ไง พูดถึงก็มาแล้ว บาซากิริ V ฮะ เดี๋ยว น่าจะต้องมี มี V-Star อีกใบหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นบาซากิริแน่ๆ อ่า มาครับ ซาคุโระนะฮะ โคทอย มาคุโนชิตะ ซาจิโอเค วันนี้อาจจะไม่ใช่วันของเรานะครับ ไปลุ้นกับอีกอันนึงดีกว่าครับ ที่มันจะออกที่ผมดูมานะครับ ผมอยากเล่นนี่มากเลย มิวทู V-Star นะครับ อันนั้นของช่วงของโปเกมอนโกนะครับ นิวล่า V ครับ โอเคฮะ เอ้ย ก็สวยอยู่นะ นิวล่า V ถ้าถึงยุคมิวทูเมื่อไหร่นะ แอบคิดในใจว่าจะเปิดทองหมดเลยดีไหมวะเนี่ย หรือแบบ เอ เอ นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้มาปุ๊บเนี่ย ทั้งเด็กแม่งต้องเป็นสีทองทั้งหมดอะ ไม่งั้นจนนะฮะ ล้มละลายพอดีฮะ หมดยังวะ หมดแล้วเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังเหลือ ยังเหลือ ยังเหลืออีก เหลือหมดสี่ซองสุดท้ายครับ เนี่ยตั้งแต่มันออกชุดใหม่นะ ตั้งแต่ช่วงปีใหม่มาเนี่ย มันไม่ค่อยออกมาแบบท้ายๆเท่าไหร่เลยเนี่ย หรือเปล่าวะ ไม่นะ มาครับสี่ซองสุดท้ายครับ มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์แบบ error ไหม อยากได้แบบ error เบิ้ลๆน่ะ ไทโซครับ ยุกซี่ครับ ฟอสซิลลึกลับ โกดักคาย เนี่ย ใบเนี้ย อยากได้แบบ เอส อาร์ ครับ โอ้ย แต่ให้ใบเดียวเนี่ย มันเป็นการ์ดเอาไว้ใช้สำหรับ deck น้ำครับ เอาไว้เล่นกับคาเกียได้ เบโลเบลครับ โอเค ยุกซี่ ปั๊บ เอมลิส โอ้มาคู่เลยครับ ยุกซี่ เอมลิส มา ลองสุดท้ายครับ ลองสุดท้าย ซากุโระนะฮะ เซโรบุจิ อีวี ปุ๊บ เลจิล็อก อ่ะครับ สุดท้ายนะครับ วี มีแค่นี้หรือเปล่าเนี่ย ขอดูหน่อยซิ ปุ๊บ เลจิไอครับ โอเค ไม่มีแล้วครับ หมดแล้วนะครับ จัดแบ่งได้เลยครับ เอ่อ ชุดนี้ครับ ผมเกลือนะครับ เกลือตั้งแต่ออก เอส อาร์ ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบใช้งานแล้วจริงๆเนี่ยก็โอเคครับ มันก็ไม่แย่ ถือว่าได้ครบถ้วนอยู่เหมือนกัน อืม เนี่ย เพราะว่าผมได้คู่นี้มาก็โอเคแล้วนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดบล็อกชุดนี้ผมว่าได้คู่นี้ก็โอเคครับ ถ้ามันขาดหายไปเนี่ย มันจะแย่นะ มันจะแย่ อืม โอเคครับ ก็ถือว่าได้ไปนะครับ แต่ว่าที่ผมไม่พอใจสุดก็คือไอ้ ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้สามหน่อเนี่ย เนี่ย Triple Draw เนี่ย Triple Draw โอ้โห นี่ นี่คือบล็อกชุดน้ำนะ ไม่ใช่ชุดไฟนะ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวเราจะจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาต่อกันครับ สำหรับการเปิดซองการ์ดโปเกมอนครับ ในชุดของเจ้าแห่งกาลเวลานะครับ เป็นรูปของเดียนก้านะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่เปิดกล่องชุดนี้ครับ ก็ขอให้เฮงๆนะครับ ขอให้ได้อย่างที่หวังนะครับ โอเค แล้วเราไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ